ค่ะวันนี้ค่ะเปิดตัวพรีเซนเตอร์ยาดมมังกรทอง
ครับผม ก็รู้สึกดีใจมากๆครับ เพราะว่าเอ่อเอ่อก็ชีวิตเดี๋ยวนี้เนาะเหมือนกับหลายๆคนก็ใช้ยาดมอยู่แล้ว ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ
อ่า
แล้วเรารู้สึกว่าเออการได้รับพรีเซนเตอร์ยาดมเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ดีมากๆตอบตอบโจทย์ผมด้วย
อ่า
เออเป็นยังไงบ้างตัวนี้มันดียังไง
ครับผม ดีครับเหมือนกับกลิ่นมันไม่แรงมากแล้วก็สดชื่นมากๆครับมันไม่ได้แบบฉุนอะไรแล้วแบบให้ทุกคนลองใช้แล้วทุกคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมันดีอะมันมันไม่มันไม่มันไม่แสบจมูก
อืมอย่างไรคนจะบอกว่าพอยาดมมันจะแบบเหมาะคนแบบดูสูงอายุดูคนแก่จริงมันยังไง
อ๋อจริงๆไม่เลยครับจริงๆผมมองว่ายุคสมัยนี้มันเปลี่ยนไปแล้วเนาะเหมือนกับณปัจจุบันนี้จริงๆแล้วผมก็เห็นคนใช้ทุกๆวัยอยู่แล้วนะครับแล้วก็หลายสถานที่หลายโอกาสด้วยไม่ว่าจะเป็นที่ฟิตเนสเนี่ยผมก็เห็นคนใช้อ่าที่ทำงานผมก็เห็นคนใช้แล้วก็เด็กๆนักเรียนบางคนผมเห็นเดินไปเดินมาก็เห็นใช้เหมือนกัน
อ่า เออที่เราใช้มาเป็นยังไงบ้างมันเป็นยังไงที่เราใช้มา
มันดีมันใช้เราตอนที่เราใช้มาเป็นยังไงบ้างที่ได้ลองใช้
ดีครับผมว่าอย่างอย่างที่ผมบอกเลยครับมันหนึ่งหนึ่งคือมันไม่แสบจมูกแล้วพอดมปุ๊บมันสดชื่นแล้วพวกสมุนไพรไทยอะเราก็เชื่อถือได้อยู่แล้วเนาะอะไรพวกเนี้ยแล้วเรารู้สึกว่าดมอย่างเดียวอะมันไม่ได้แค่สดชื่นแค่นั้นแต่เราเรารู้สึกเราเราได้ประโยชน์จากมันด้วย
อืมมันอาจจะพกพาง่ายแบบดูเป็น
ใช่ใช่ครับใช่
มันมีเทคนิคพิเศษด้วยว่าหยิบออกมาข้างในมาถู
ใช่หยิบไส้ออกมาถูๆนิ้วแล้วก็แบบป้ายๆๆที่คอคืออาจจะไม่รู้สึกนะครับแต่พอเหงื่อออกอะแล้วเดี๋ยวทุกคนจะรู้สึกเองว่าแบบเออมันเย็น
อืม เรียกว่าปื๊ดเดียวก็สดชื่น
ๆมือเดียวก็สดชื่น
อ่ะฝากหน่อยฝากหน่อยลูก
โอเคฝาก
ครับอ่าก็ฝากยาดมอ้วยอันโอสถนะครับมังกรทองเนี่ยนะครับผมอ่าสีฟ้านะครับแล้วก็รับรองว่าทุกคนได้ลองแล้วจะรู้สึกสดชื่นแล้วก็ติดใจแน่นอนครับ
อืมอ่ะถามถึงพอสดชื่นปุ๊บถ้าแบบว่าสดชื่นเนาะนี่คือทักสดชื่น
งาน
อ๋อ <chuckles>
สดชื่น
ดับร้อนดับร้อน
ครับผมก็เห็นปิดกล้องนะครับแล้วก็เห็นพี่พี่เขาบ่นๆในในออนไลน์แบบอ่าร้อนจังอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเอออยากจะเซอร์ไพรส์เห็นเป็นวันปิดกล้องพอดีก็เลยอ่า support ด้วย food truck ไปซึ่งไอเดียเนี้ยจริงๆก็คือเรารู้สึกว่า food truck เนี่ยเหมือนกับเราจะคิดไอเดียนี้ไม่ออกเลยถ้าเกิดว่าอ่าไม่มีพวกพี่ๆน้องๆแฟนคลับเคยเคยเคย support เราในในด้านนี้มาก่อนแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเออไอเดียนี้มันเป็นไอเดียที่ อ่าน่าจะทำให้พี่เขาชื่นชื่นใจ
จริงๆเราใส่ใจแบบนี้เก็บทุกรายละเอียดอยู่แล้วหรือเปล่าคะ
โอ้ก็ก็จริงๆผมไม่ได้เป็นคน detail ขนาดนั้นหรอกครับแล้วแล้วแต่โอกาสพิเศษมากกว่าครับ
ทำไมถึงเลือกจัด food truck ไปให้เขา
เอ่อคือปกติแล้วอะอย่างถ้าเป็นตัวผมอย่างเงี้ยครับเวลาเวลาที่เราจะปิดกล้องหรืออะไรก็ตามอะอ่าพี่ๆแฟนคลับก็จะน่ารักครับก็จะส่ง food truck มาให้เราก็เลยรู้สึกว่าเออมันเป็นอีกไอเดียหนึ่งแล้วกันที่เอ่อรู้สึกว่าพออยากจะ support พี่เขาก็เลยเป็นเป็น food truck เหมือนกันเป็นเหมือนกับแฟนคลับพี่พี่เขาเหมือนกัน
เรียกว่าจัดเป็นเซอร์ไพรส์เลยรอบนี้
เป็นเซอร์ไพรส์
เขาว่ายังไงบ้าง
หลายคนก็แซวว่าเปย์นะเปย์หนักเลยอะไรอย่างเงี้ย
ผม <chuckles>
เหมือนทำงานเก็บเงินมาเพื่อแบบมา support พี่
อ๋อ
เปย์
เขาบอก
เขา
<chuckles>
นนกุลสายเปย์
ก็ไม่ขนาดนั้นก็ไม่ขนาดนั้นครับก็เอาที่เรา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 ไหวครับผมเราไหว
เออรู้สึกไงคนแต่ว่าแบบอุ๊ยนนกุลเปย์แฟร์
อาครับก็ก็จะเชิงนั้นก็ได้ครับแต่เราก็อ่า
อ่า อ่า
เราก็อย่างที่บอกครับ เปย์ เปย์เท่าที่ไหวครับผม
เออเขาว่ายังไงบ้าง
ว่ายังไงบ้างเขาเขาก็ขอบคุณครับเพราะว่าตัวอย่างที่คือผมรู้อยู่แล้วว่าพี่เขาชอบชอบทานพวกของหวานอะไรอย่างเงี้ยเย็นๆการที่เป็น food truck ไอติมมันก็ตอบตอบโจทย์พี่เขา
อืมอันนี้คือเลือกเลือกของชอบของอร่อยเลย
อ่าใช่ใช่ครับใช่ครับคือคือพี่เขาจะเป็นคนที่ชอบของหวานเกือบจะทุกประเภทอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะง่ายเราหน่อยที่แบบว่าอ่าไอติมไอเติมหรือว่าน้ำแข็งใสหรือว่าเค้กอะไรก็คือถูกใจพี่เขาหมดอยู่แล้ว
เออ เรียกว่ารู้ใจแฟน
อะ
ครับจะเรียกอย่างนั้นก็ได้ครับ
ตอนนี้เป็นไงบ้างคะความสัมพันธ์ทุกอย่างราบรื่น
ทุกอย่าง
happy ดี
ทุกอย่าง happy ดีครับทุกอย่างไปในทางที่ดีเหมือนเดิมครับใช่
มันเริ่มขยับไปเรื่อยๆขนาดไหน
ใช่ครับก็เริ่มขยับไปเรื่อยๆครับแล้วเรารู้สึกว่าเอ่อหลายๆเรื่องเราก็ค่อยๆปรับกันไปมันอาจมันแน่นอนมันอาจจะต้องมีบางบางเรื่องที่อาจจะอ่าไม่เห็นตรงกันบ้างแต่มันเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นมันแต่ว่าพอเราทั้งสองคนมันยินดีจะปรับเข้าหากันซึ่งกันและกันอะครับมันก็เลยรู้สึกว่าราบรื่นครับ
เวลามีเรื่องอะไรที่ไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะเราใช้วิธีไหนในการปรับจูนกันบ้างอะคะ
ให้มันอยู่ตรงกลาง
อา
ก็ใช้เหตุผลง่ายๆเลยครับว่าคำพูดใครมันฟังดูมีเหตุมีผลมากกว่ากันแล้วเราก็พร้อมปรับเข้าหากัน
เรียกว่าต่างฝ่ายต่างยอมที่จะปรับ
ใช่ซึ่งผมว่าตรงเนี้ยสำคัญมากๆคือถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่คิดจะปรับเลยมันก็จะยากหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าเรายินดีจะปรับให้กันและกันอย่างเงี้ยผมมองว่าไม่ว่ายังไงมันก็ไม่มีปัญหา
แต่เรียกว่าทั้งคู่พร้อมที่จะปรับ
ใช่ครับคือคือต้องพูดอย่างงี้ตอนเนี้ยเรายังไม่เจอเรื่องที่ถึงขั้นแบบรุนแรงที่จะปรับหาเข้าหากันไม่ได้ณตอนเนี้ยเราเรารู้สึกโอเคมากๆราบรื่นมาก
ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่อง ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องอะไรอะคะที่แบบต้องมาคุยกันต้องมาปรับกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ๆโอ้มันก็จริงๆมันเรื่องเล็กๆน้อยๆครับเรื่องเล็กๆน้อยๆครับผมเอ่อ
แล้วเรื่องอืมอ๋อเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องใหญ่น่าตกใจยังไม่มี
เรื่องใหญ่น่าตกใจยังไม่มีครับ
แล้วเรื่องที่แบบว่ามันลงล็อกไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องที่ลงล็อกไปหมดเลยเรื่องที่ลงล็อกไปหมดเลยผมมองว่าพี่เขาเป็นคนที่ถ้าอยากทานอะไรจะพูด
อ๋อ
ถ้าไม่อยากถ้าไม่รู้จะทานอะไรจริงๆคือเขาไม่รู้จริงๆคือไม่ใช่เหมือนกับว่าไม่รู้
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้แต่จริงๆไม่ใช่อะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าเอออย่างเงี้ยคุยคุยกันรู้เรื่องมากๆแล้วก็ไม่เสียเวลาเวลาเราหิวๆอย่างเงี้ยเราเราเราสมมุติว่าเราอยากกินอันนี้ถามพี่เขาโอเคไหมพี่เขาโอเคก็ไปอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่เราใครตามใจใครคะ
ซึ่งกันและกันครับผมว่าห้าสิบห้าสิบเลยเพราะว่าบางบางวันผมก็คิดอะไรไม่ออกจริงๆผมก็จะถามพี่เขาว่าเออวันนี้กินอะไรดีแล้วพี่เขาก็จะมี list ร้านอาหารเยอะแยะเต็มไปหมดเลยทีนี้ก็จะแบบเออเราก็จะรู้สึกโชคดีมาก
เออ อ่ะส่วนใหญ่แม่แอฟชอบกินอะไรคะ
เอ่อโอ้โฮเยอะมากครับผมมีพวกอาหารทะเลก็ชอบนะครับอ่าแต่พี่เขาจะไม่ทานเนื้อแล้วก็เอ่อแพ้ถั่วอันนี้ไม่รู้ส่วนตัวไปไหมแต่ว่าก็นั่นแหละครับประมาณนี้
อ๋อแต่ดูดูรู้รู้ลึกรู้จริงนะเนี่ย
รู้จริงสิครับ <chuckles> รู้จริงสิ <chuckles>
ตอนเนี้ยให้สถานะได้
ครับผม
เออสถานะคือยังไงตอนนี้
ได้แค่ไหนแล้วอะคะอัปเดตถึงไหนแล้วเอ่ย
ครับเอ่อตอนนี้ยังยังยังเหมือนเดิมครับยังยังเป็นเหมือนเดิมครับแต่อย่างที่ผมบอกครับถ้าเกิดว่าวันไหนเป็นคำคำคำว่าแฟนปุ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวผมตอบบอกแน่นอนครับผม
งั้นครั้งนี้เราว่าว่าที่แฟนได้ไหม
อะไรนะครับ
ว่าที่ไปก่อน
ครับผมว่าที่ว่าที่
แต่ก็รู้สึกว่าเข้าใกล้เข้าไปเรื่อยๆแล้วหรือยังคะ
ใช่ครับใช่
อ๋อ
อื รออีกนิดเนาะ
ไปดีเนาะ
ครับผม
คือเรียกว่ารอรอแม่ใจอ่อน
รอไหว
รอครับ
เอ้ย
อันนี้ฝากบอกเหรอคะ
<laughs> ครับผมก็ก็ยังไงก็ฝากทุกคนเป็นเอ่อกำลังใจด้วยแล้วกัน
อืมจริงๆได้ถามบ้างหรือยังว่าเมื่อไหร่จะใจอ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ถามแอฟบ้างหรือยัง
โอ้ของพวกนี้ถามไม่ได้หรอกครับว่าเมื่อไหร่จะใจอ่อนของพวกนี้มันต้องแบบ อ่าต้องต้องเป็นความสบายใจมากกว่า
แสดงว่าเราก็ไม่กดดันแอฟเลยใช่ไหมคะ
ไม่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 กดดัน
ให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ
ใช่ๆๆ
โอเคนะโอเคขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วอินเสิร์ต